วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้ดูเรื่องของเครื่องรางของขลัง อันนี้ก็นำเครื่องรางของขลังที่เป็นประวัติศาสตร์เป็นตำนานของจังหวัดนครสวรรค์ คือมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ เล่มนี้เป็นเล่มพิเศษที่ว่าสร้างน้อยแกะเป็นพิเศษด้ามงาฝักงาแกะเป็นเสือ มีจานอักขระ ซึ่งเป็นคาถาประจำตัวหลวงพ่อเดิม ในกันมีดก็มีจาน คือนะโมพุทธายะ มะอาอุ ในใบมีดตอกลายใบโพ ซึ่งเป็นลายของช่างฉิมยุคแรก เรียกว่าสวยงาม เป็นยุคต้น ตัวใบมีดผสมโลหะมงคลต่างๆ ซึ่งหลวงพ่อเดิมได้รวบรวมได้ทำตามตำราโบราณ แล้วก็ทำการปลุกเสกอธิษฐานจิต ในกันมีดก็จะมีเส้นเกศาของหลวงพ่อเดิม ซึ่งเป็นถ้าตำนานโบราณก็จะใส่เส้นผมผีพรายต่างๆ แต่อันนี้เป็นของทางด้านพุทธคุณ เป็นด้านมงคลหลวงพ่อเดิมได้บรรจุเกศา แล้วก็ได้ใช้พลังปราณอันศักดิ์สิทธิ์ของท่าน อธิษฐานจิต ตำราสร้างมีดหมอหลวงพ่อเดิมนี่มีมาตั้งแต่โบราณ เรียกว่าคู่กับคนไทย ซึ่งในสมัยโบราณก็มีการรบรา เรียกว่าทำศึกสงครามก็ต้องมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และในมีดหมอหลวงพ่อเดิมนี่เองก็ได้ลงคาถาศักดิ์สิทธิ์ คือคาถาอาวุธทั้งห้าประการ เรียกว่าเป็นอาวุธวิเศษของเหล่าหัวหน้าท้าวจตุมหาราชทั้งหลาย มีดเล่มนี้จะสังเกตได้ว่ามีความเก่าถึงยุค เรียกว่าเก่างาเก่า ด้ามมีดเก่า แล้วก็แหนเงินนี่เป็นแหนของช่างจีน ซึ่งเป็นช่างที่อพยพมาอยู่ในไทยสมัยก่อน มาทำเครื่องเงิน รายละเอียดอาจจะไม่ยังไม่ปราณีตเพราะว่าเป็นยุคต้น แต่ก็มีความสวยงามตามยุคสมัย มีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นมีพุทธคุณร้อยแปดประการตามตำรา แต่พุทธคุณหลักๆก็คือทางด้านป้องกันคุณไสยกันกระทำ บุคคลที่มีมีดหมอหลวงพ่อเดิมติดตัวไว้ไม่ต้องกลัว จะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็สามารถใช้ป้องกันตัวได้ เมื่อเข้าป่าจะค้างแรมในป่าในท่ามกลางค่ำคืนที่น่ากลัวก็ให้ขอขมาพระแม่ธรณีแล้วก็ใช้มีดหมอหลวงพ่อเดิมนี้ขีดเป็นเส้นวงกลมหรือสี่เหลี่ยมก็ได้ อันนี้เป็นตำนานเรียกว่าเป็นตำนานเป็นของแท้เป็นของจริง ซึ่งมีหลักฐานพยานบุคคล ซึ่งสืบทำเป็นประวัติไว้ วันนี้เราก็เอามีดหมอหลวงพ่อเดิมมาเพื่อสืบสานเรียกว่าตำนานพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นที่แสวงหาในบรรดาเหล่าสานุศิษย์ทั้งหลายคือมีดหมอหลวงพ่อเดิมนี่เอง